สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในยามเย็นๆกับรายการตำนานหลวงพ่อเงินนะครับนะก็มีพระเครื่องนะครับนะสายหลวงพ่อเงินนะครับมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับเก็บ QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ก็เช่นเคยเนาะรายการละ350 บาทนะพี่นะ3รายการ1,000นะ <coughs> เดี๋ยวอนุญาตเริ่มเลยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่1นะครับนะองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่เนาะองค์นี้ก็โอ้โหนี่ครับพี่สภาพน่าจะมีการใช้งานมาเนาะ ก็สวยเก่าเลยนะพี่นะสวยสวยเก่าๆเลยนะครับ โอ้โหองค์นี้ครับมีคราบสนิมเขียวด้วยนะพี่นะองค์นี้ครับโอ้สนิมแดงก็มีนะพี่นะ ถ้าสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะพี่นะขึ้นเป็นสาเลย โอ้โหนี่ครับ นี่ครับก้นนะพี่นะก้นนะครับรายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ องค์นี้ครับ โอ้โหรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับพี่โอ้โหสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชอบถูกใจนะครับเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะปิดกันเข้ามาได้เลย องค์นี้นะครับรายการที่2นะพี่นะรายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้ครับเนื้อจะออกแก่ทองนะพี่น้องเนี่ยครับโอ้โหดูครับ เดี๋ยวนะครับองค์นี้ครับมีปิดทองมาด้วยนะพี่นะ <coughs> เนี่ยครับมีปิดทองมาด้วยเนาะมีองค์นี้มีปิดทองด้วยนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้ครับสวยๆเลยครับพี่องค์นี้นะครับรายการที่3นะพี่นะรายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมเนาะพิมพ์นิยมครับพี่องค์นี้ครับ โอ้โหสวยๆเลยนะครับนะสวยๆเลย นี่ครับโอ้โห ชอบถูกใจนะครับเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะปิดกันเข้ามาได้เลย รบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจเนาะ นี่ครับอันนี้ครับองค์ที่4นะพี่นะองค์ที่4ครับ ต่อไปครับองค์ที่5นะครับรายการที่5นะครับนี่ครับ องค์นี้ก็มีปิดทองมาด้วยนะพี่นะองค์เนื้อจะแก่ทองหน่อยเนาะ เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับพี่ โอ้โหดูครับ นี่ครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับนะ นี่ครับนี้ สวยๆเลยครับพี่อันนี้จะออก อะไรนะอมเขียวหน่อยนะพี่น้องเหลืองอมเขียวนะครับนะเนี่ยเนื้อจะออกเหลืองอมเขียวเลย นี่ครับ นี่เห็นไหมเหลืองออกเหลืองอมเขียวนะครับพี่ ครับรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ นี่ก็ผิวแบบออกเหลืองอมเขียวอีกหนึ่งองค์ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะ พิมพ์ขี้ตานะครับพี่สวยๆเลยนะครับโอ้โห นี่ครับชอบถูกใจปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่7นะครับนะ ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ B เนาะเป็นพิมพ์ B นะครับ มือประสานกันติดเลยนะครับเนี่ย มือประสานกันติดเลยนะครับ มีคราบสนิมเขียวด้วยนะครับนะมีคราบสนิมเขียว คนก็มีรอยตะไบเนาะรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9นะครับ นี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้จะมีเม็ดแร่นะครับเนาะนี่มีคราบ ขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนี่โอ้โหวิวก้นมาละ นี่ครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับ นี่เห็นไหมเม็ดแร่นะครับนะเม็ดแร่ รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ นี่ครับอันนี้ครับโอ้โหรอยประกบแม่พิมพ์ยังเดิมๆอยู่เลยเนาะ นี่ก็ มีเม็ดแร่เหมือนกันนะพี่นะองค์ที่10นะครับอันนี้องค์ที่10เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่มีเม็ดแร่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตะไบออกเนาะเดิมๆเลยครับ รายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ นี่ครับเนื้อจะออกไปทางสำริดเงินเลยนะพี่เนาะ นี่ครับเงินเลยนะพี่นะ เนี่ยโอ้โหดูครับวิ่งวับเลย อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม A เนาะ นี่ครับผิวโลหะมีการยุบย่นนะครับเนี่ยโอ้โหดูคราบขี้เบ้ายังอยู่เลยนะครับพี่ รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับ โอ้นี้เนื้อแก่ทองอยู่เนาะเนี่ยเห็นไหม ออกเนื้อแก่ทองอยู่นะครับพี่โอ้โหดูครับคราบเก่าๆเลยนี่ขี้เบ้าเดิมๆครับ องนี้ครับรายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ออกเนื้อสำริดเงินนะพี่เนาะ ครับเบ้าเดิมๆเลยเห็นไหมพี่ครับพี่เบ้าเดิมๆยังอยู่เลย ใต้ก้นก็มีรอยตะไบนะครับนะมีรอยตะไบเก็บด้วยนะครับพี่ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมเนาะเป็นพิมพ์นิยมครับพี่นิยม A เนาะ นี่ครับครับ สวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับรอยตะไบนะครับ รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่เนาะ นี่ครับโอ้โหนี่มีคราบสนิมเขียวสนิมแดงนะครับพี่โอ้โห สวยมากเลย มีขี้ตาสามชายเนาะน่าจะขี้ตาสามชายครับองค์นี้ครับ นี่เห็นไหมครับสนิมแดงตรงนี้ก็จะเป็นสนิมเขียวนะพี่ โอ้โหเนื้อก็ออกเหลืองอมเขียวด้วยนะพี่เนาะเนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับนี่มีคราบสนิมแดงเนาะ รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้ครับ เนื้อออกแก่นาคนะพี่นะ เนื้อออกแก่นาคนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อทองผสมนาคนะพี่เนาะ นี่ครับโอ้โหดูสวยๆเลยแล้วมีคราบเขียวนะครับพี่เห็นไหม นี่ครับเก่าๆเลย โอ้นี่ผิวก้นมาละนะครับ รายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่ครับ วงนี้ครับเป็นพิมพ์ B เนาะพิมพ์ B นะครับนิยม B นะครับพี่ ตรงนี้ครับมีเม็ดพระอินทร์นะครับนี่เห็นไหมมีเม็ดพระอินทร์ด้วยครับมีเม็ดตาพระอินทร์นะครับนี่ เนี่ยครับ พิมพ์นิยม B นะครับเนาะ ตรงนี้นะครับรายการที่16ครับรายการที่16ต่อไปครับรายการที่17นะครับ นี่ครับพี่องค์นี้ครับโอ้โหเนื้อนาคนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยม B เนาะ เนื้อนาคเลยนะพี่โอ้โหสวยๆนะครับพิมพ์คมๆเลยนะครับพี่พิมพ์คมมากนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่สวยๆเลยนะครับ พิมพ์นิยม B นะครับเนาะ ตรงนี้ครับรายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับนี่ครับมาดูเนื้อทองผสมนาคนะพี่โอ้โหนี่พิมพ์ขี้ตานะครับ สวยๆเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเนาะตรงนี้พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ เนื้อทองผสมนาคนะครับ องค์นี้ครับรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับนี่ก็เนื้อทองผสมนาคอีก1องค์นะพี่เนาะ เนื้อทองผสมนาคอีก1องค์นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่ คราบสนิมเขียวก็มีเนาะ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะ นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะครับ อ๋อพิมพ์นิยมนะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับตรงนี้ครับ รายการที่19นะครับนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่เนาะ เพราะว่าก็กำลังเริ่มศึกษานะพี่นะกำลังเริ่มศึกษานะครับ รายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้พิมพ์ขี้ตาเนาะสี่ชายนะครับ เนื้อทองผสมนาคนะครับพี่โอ้โหสวยมากเลย นี่ครับมีคราบสนิมเขียวนะครับเนาะเนี่ยโอ้โห ผิวโลหะนะครับเกิดการหดยุบย่นนะครับ รายการที่20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ <coughs> นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีนะพี่น้องกันน้ำอย่างดีครับเก็บได้ยาวๆนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ A นะพี่นะองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ A นะครับ คราบสนิมเขียวมีนะครับนี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับรายการที่21ครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่22ครับ นี่ครับโอ้โห นี้น่าจะถูกบรรจุ ในกรุหรือเปล่าเนาะเนี่ย นี่ครับพี่สวยๆเลยนะครับโอ้โหดูครับพี่ อันนี้องค์ที่22ครับเลี่ยมกรอบเนาะพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะพี่นะเก็บได้ยาวๆเนาะหรือจะคล้องขึ้นคอก็ได้เลยนะครับ รายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม A เนาะ เลี่ยมกรอบนะครับ นี่ครับปากชัดเจนนะพี่นะปากค่อนข้างชัดเลย คราบตรงนี้มีสนิมแดงเนาะนี่คราบสนิมแดงเต็มเลยครับพี่เต็มองค์พระเลย นี่รอยตะไบใต้ก้นนะครับ ตรงนี้นะครับรายการที่23นะครับนะ23ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่24นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ ขี่ชายนะครับเนี่ย1 5ชายหรือเปล่าใช่ไหมพี่ เนาะนับกันยังไงครับเนี่ยใช่ไหม1 1 2 3 4 5เนาะใช่ไหม เนี่ยครับโอ้โหดูครับคราบอันนี้มันเหี่ยวขึ้นเต็มเลยครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลย นี่ครับ ชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับรายการที่24ครับพิมพ์ขี้ตา5ชายเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ